และนี่คือพันหญิงโอลิฟ
สวัสดีค่ะฉันชื่อพันหญิงโอลิฟวันนี้จะมาสอนทุกคนปลอมแปลงเรื่องเสียงและการใช้อาวุธเอาไปชิ้นแรก ปืน
ท่านครับ
เดี๋ยวก่อนครับท่านมีอะไรคนหาจัด
ทำไมเสียงเขาแปลก
นี่แหละ ที่จะมาสอนเรื่องการพูดไม่ให้ทุกคนขายความลับในกองทัพออกไปพันหญิงโอลิฟครับถอยไป พูดตามผมยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยแต่พูดแบบเสียงแบบพันหญิงโอลิฟ
กิน
อันนี้ถือว่าดีไหม
ถือว่าใช้ได้
ของคุณเลยน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน นี่ก็ดีนะถือว่าใช้ได้ไหม
ง่าย
ใช้ได้เห็นหมอนลอยมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ผมทำเพื่ออะไรเนี่ย
เอานี่คือการฝึกนะงั้นเปลี่ยนคำเลยยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชีแก้หิดแก้ฝี และคุณเขาฐานถือปืนแบกปืนไปโบกตึก เฉียบแหลมแหลมมาบ้างเอาแหลมแหลมมาบ้าง
ไอสัตว์นี่เอาง่ายอยู่คนเดียว
ของคุณนี่ครับเอาคำนี้ไปเลยเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดพูดเอง
ช้าฟ้าฝ่าฟ้ายังฟ้าฟ้าผ่า
ต้องเรียนกันอีกเยอะเดี๋ยวให้พันหญิงได้พูดก่อนเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
จำเอาไว้นะ
เช้าฟ้าฝ่าฟ้า
แบบนี้
นี่นะทุกคนจำเอาไว้เลยครับผมจิ้มไอ้นี่ไปที่ใครพูดของตัวเอง เริ่ม
<laughs>
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไหวพริบปฏิภาณต้องมีไม่มีอะไรเฮ้ย
ช้าฟ้าฝ่าฟ้าเย็นฟ้าฟ้า
<laughs>
เสียงมันคลุมเครืออ้าวฝึกเรียนเสียงมาแล้วครับต่อไปฝึกอาวุธ
ไม่นี่คือสิ่งแรก และนี่คือปืนวิธีการใช้ปืนก็แค่เล็งแล้วก็ยิงแล้วก็ลั่นไปอย่างนี้ก็ปัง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 
นี่เปิดการ์ตูนอะไรให้ผมดูครับเนี่ย
ทำไมคนถึงไม่ฟัง
ไม่ใช่วอลต์ดิสนีย์เวนต่อไปครับ
แล้วต่อไปคือ ระเบิด
ฮะปลาหมึกเอามาทำอะไรฮะ
ปลาหมึกเอามาทอดให้เตี่ยมกินเหรอ ระเบิด
อ๋อ
ใช่ นี่คือระเบิดนี่คือใช้ก็แค่ ดึงออกมาแล้วก็โยนไปที่จุดหมายของเรา
ลิ้นไก่สั้นมาเนี่ย
ฟัง ต่อไป
ใช่และนี่คือ จะกินในกล่องหมีค่ะ นี่คือรสเนยนมอร่อยนะ แล้วก็มีหลายรสด้วยนะคะ
นี่รสอะไรครับป๋องครับ
เนยนม
เนยนมนี่ครับ
นูเทลล่า
นี่ครับ
ในถั่ว
เอานี้ครับเดี๋ยวเดินไป
แล้วก็ และนี่คือรสในถั่วของสคริปปี้
น้องไป
กินไหมกินไหม
น้องจ๋าไปขายคนอื่นอะ
ไม่
ไม่มีขายครับผม
กูเบื่อมากลูกกูดูมึงทั้งวันเลย กูรู้หมดแล้ว วันๆกูไม่มีสมาธิทำพ่อดูนี่สิพ่อดูนี่สิกูละหลอนเสียงมึงหมดแล้ว
แล้วแตงไทยพูดแบบเขาไหม
ไปเรื่อยนะคะ
โอ้ย
อ้าวบอกอีกทีดูอีกที present อีกทีมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
และสุดท้ายเป็นคือคัด
อะไรครับท่าน
ขออีกทีฮะขออีกทีเมื่อกี้ชุลมุนอยู่
มันคือรสแรกคือรสเนยนม
มีทั้งหมดก็มี4รสก็มีเนยนม
เนยเทล่า
โนเทรา
แล้วก็เนยถั่วของสคริปปี้
ฮะ
และสุดท้ายเอาไม่พูดแล้วเหรอ
กำลังจะพูดอยู่กำลังจับใจความอยู่ เดี๋ยวหยิบให้ลูกค้าผิด มีอะไรนะอะไรเอาอันนั้นที่ถือก่อน
เนยถั่วของสคริปปี้
เนยถั่วผสมกับสนุปปี้
มันมีอะสนุก
เนยถั่วของสคริปปี้
สกูปี้
สคริปปี้
อ๋อสกิปปี้ครีมเนยถั่วผสมสกิปปี้
ขนมบ้าเลยสนุกปี้ท่านครับ
ครับมีอะไรฮะ
ในเมื่อท่านบอกว่าท่านฝึกกับเขามาท่านเอาสิ่งกระปรกแบบนี้แล้วยืนขายแบบเขาผมฟังหน่อยครับท่าน
ได้แล้วเดี๋ยวส่งทีละอันแล้วบอกด้วย
ได้เลย
นี่อะไร
รสเนยนมต้องพูดว่าตุ๊กแกในกับไหมคะ ไม่เรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงวิธีการขายของร้านเรา
นี่ใช่ใช่แต่กันนี่ก็มีแฮ
ถูกต้องนี่รสเนยนม
รสเนยนม
นูเทลล่าแล้วก็เนยถั่วของสคริปปี้
พี่มันเป็นครูฝึกแล้ว เอาทหารดีกว่า เอาสักรสเดียวเอาสักรสนึงอันนี้เนยนมได้ไปไอ้นูเทลล่าอะไรสกูปปี้อยู่ไหน
เนยถั่วของสคริปปี้คือรสนี้
เอารสนี้มีอะไรบ้างเนยถั่ว
ให้ทหาร
เนยถั่วของสคริปปี้
เหมาเข้าไปเลยดีกว่าแล้วไปอ่านเอาเหมาแล้วไปอ่านเอา ถือว่าดีมากเลยนะอันนี้เป็นตลาดนะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทหารด้วยเดินขอบคุณเขาทุกคนที่เขาตั้งใจฝึกใช่เลยครับ
ขอบคุณพนักงานทุกคน ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ตั้งใจปฏิบัติและฝึกมองทำไม
ถ้าผมจะพูดคำว่าพูดเหี้ยอะไรเขาจะโกรธ
เขาจะฝึกให้คุณแล้วก็จะขอบคุณคุณที่มาฝึกในวันนี้ ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่มาฝึกวันนี้
และอย่าลืม
และอย่าลืมตะกี้มีกับมีค่ะ